นี่เธอหลอกฉันให้ฉันมาหามันเหรอมาเรีย
<sighs> ก็ฉันหวังดีอะโฟบฉันอยากให้พวกแกกลับมาคืนดีกันได้แล้วอะ
ฉันไม่อยากฟัง ทุกอย่างมันชัดเจนหมดแล้ว
เมื่อไหร่เธอจะเลิกอคติกับฉันสักทีเนี่ย ฉันไม่ได้ตั้งใจ
และเหตุการณ์ตอนนั้นทำไมนายถึงไม่ช่วยฉันวะ ทำเป็นพูดดี แต่ตัวเองกลับทำอะไรไม่ได้
ฉันขอโทษ ฉันก็ไม่ได้อยากให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกัน
ชีวิตนี้พูดเป็นแต่คำเดิมๆมั้ง ฉันฟังจนเอียนจะแย่แล้ว แค่เห็นหน้านายนะ ฉันก็เหม็นกลิ่นขยะแล้วอะ จะอ้วก เก่งแต่ปาก แต่ทำอะไรไม่ได้สักที ทีหลังก็ไม่ต้องพูด
ตอนนั้นฉันเห็นเธอเหมือนจะโดนใครสักคนผลักลงไปจริงๆนะ มันเป็นเงาสีดำๆ น่ากลัวมาก โฟบเชื่อฉันสิ
พอเหอะ นายอย่าแต่งเรื่องเลย ภาพที่ฉันเห็นคือนายเป็นคนผลักฉันลงไป ฉันกับนายไม่มีวันกลับมาคืนดีกันได้หรอกนะ
โฟบแกใจเย็นก่อนดิ เฮ้ย
ช่วยด้วย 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 ช่วยฉันด้วย อย่าเพิ่งคุยกัน ช่วยฉันด้วยบลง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 ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
โฟบช่วยอะไรสักอย่างสิโฟบ โฟบแกจะยืนอยู่เฉยๆแบบนี้ไม่ได้นะโฟบไคเลอร์กำลังจมน้ำเธอต้องไปช่วยเขานะเว้ย
จะคุยกันอีกนานไหมช่วยกูด้วย
ฉันไม่ได้เป็นคนทำเขาด้วยซ้ำ เธอก็เห็นว่ามันตกลงไปเอง
เฮ้ยแต่คือแกก็ต้องไปช่วยเขาป่ะแกจะยอมให้เห็นมันจมน้ำไปแบบนี้หรอ
เธอก็ลงไปช่วยมันเองสิ
ก็ฉันว่ายน้ำไม่เป็น
ทำไมฉันต้องทำแบบนั้นด้วย นี่มันไม่ใช่เรื่องของฉันนะ และฉันก็ไม่ได้เป็นคนทำ ทีตอนนั้นเขายังไม่ช่วยฉันเลย
แต่มันเป็นเพื่อนเธอนะที่ผ่านมาเธอไม่เห็นหรอว่าใครเริ่มเป็นคนยังไงอ่ะอีกอย่างตอนนั้นนะใครเริ่มก็ว่ายน้ำไม่เป็นนี่เธอจะปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้จริงๆหรอโฟบเธออยากให้มันซ้ำรอยกับเธอใช่ไหมเธอถึงจะพอใจอ่ะเธออยากให้ใครเลิกตายขนาดนั้นเลยเหรอโฟบ
เฮ้ย โอเค โอเค ภาระฉันทุกวินาทีจริงๆเลย
บลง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 
เรามาช้าไป เรนนี่หยุดหายใจแล้ว
ไม่จริงนะโฟไม่จริงใช่ไหม แกต้องช่วยมันได้ดิ
นี่ฉันไม่ใช่เทวดานะที่จะชุบชีวิตคนได้น่ะ
แก แก แกท่าชีวิตนี่แกทำอะไรสักอย่างสิโฟ เธอทำอะไรสักอย่างสิ ตื่นขึ้นมาแล้วไงล่ะ นายจะตายแบบนี้ไม่ได้อะ
ฉันนึกออกแล้ว ตามฉันมา ฉันจะไปที่แกนธาตุ
เธอมีวิธีเหรอโฟ
เฮ้ย อย่าเพิ่งถามนะ ตามฉันมา
เธอจะทำอะไรอ่ะ
ถ้าอยากให้นายนี่ฟื้น ชีวิตก็ต้องแลกชีวิต ฉันจะมอบอายุขัยให้เขา30 ปี เพื่อให้มันได้มีชีวิตต่อ
แล้วแกอะโฟ ทำแบบนั้นแล้วแกจะเป็นไงต่ออะ
ฉันไม่รู้ ถ้าอายุขัยฉันไม่ถึงฉันก็คงตาย หรือไม่ก็นอนสลบไปเฉยๆมั้ง ฉันไม่รู้ถึงผลกระทบที่จะตามมาได้แน่นอนหรอกนะมายเดีย
แกบ้าหรือเปล่าแล้วถ้าแกตายอ่ะ
ก็ตายไง แต่มันก็ไม่แน่นอนหรอก ฉันอาจจะหลับไปเฉยๆก็ได้ ฉันคงไม่ตายไวขนาดนั้นหรอกนา เอาล่ะ ฉันจะเริ่มแล้ว ฉัน โฟบสปองเวทบ้านชีวิต จะมอบอายุขัยให้ไคเลอร์ซันไลท์บ้านเสียง30 ปี โปรดรับคำขอของฉันด้วย ฉันอยากให้เขาได้มีชีวิตต่อ ที่ผ่านมาฉันทำหน้าที่นักเรียนภายในบ้านมามากพอแล้ว โปรดเห็นความดีของฉันด้วยเถิด <sighs>